สวัสดีครับผมวันนี้อ้ายน้อง ชาแนลครับปาไปแอวชมร้าน ไปเลย ชื่อว่าร้านท่าน้ำภูแลครับผม อันนี้เปิ้ลมาได้ให้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้จะมาแอวแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เปิ้ลตกแต่งร้านงามนะครับเนาะไปชมไปดูกันเลยครับบ่ดีลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้น้อง ชาแนล ครับผม ไปดูบรรยากาศเลยครับ ค่อยๆดูไปทีละช็อตนะครับผม เนี่ยครับนี่โซนหน้าร้านแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปลูกรู้สึกว่าเป็นกระบองเพชรนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ มีซื้อขายเนาะส่วนมากก็จะเป็นต้นน้อยนะครับไปเจอว่าต้นใหญ่นะครับ แต่เพิ่นก็ขายนะครับก็เลยเอามาถ่ายแล้วก็รีวิวเนาะมาดูเพื่อใครชอบนะครับ ก็แวะมาแอลมาชมได้เนาะครับ ที่ร้านนี้นะครับนี่ครับ มันจะมีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ หลายสายพันธุ์หลากหลายเนาะแต่ละอันก็งามนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับบ่ดีลืมเนอะกดติดตามอ้ายน้องนักๆนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะบ่พลาดในการติดตามนะครับคลิปใหม่ๆจากอ้ายน้อง ชาแนลนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ บางอันก็งามนะครับ เปิ้นกำลังรู้สึกว่ากำลังโตนะครับ รูปทรงอะไรอย่างก็ได้นะครับ บางคนเปิ้นก็ชอบนะครับเนาะถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากสวยๆงามๆนะครับ สวยงามมากครับผมอันนี้ก็มาเป็นอาหารนะครับเนาะนี่ครับเนื้อวากิวยี่น้องเปิ้นว่าครับผมบรรยากาศโดยรอบ โอเคครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับผมบ่ได้ลืมกด Subscribe สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย